ก็คิดว่าเราเราเริ่มเลยดีไหมคะถึงแม้ว่าวันนี้คน ดูเหมือนจะค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะคะแต่ว่าเริ่มเริ่มดีกว่านะคะก็คือวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะรองศาสตราจารย์ดรวิษณุทรัพย์สมพลเนี่ยท่านก็ได้กรุณา มาบรรยายให้ฟังเรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินทางทางปัญญาอันเกิด ขึ้นจากการวิจัยร่วมกับภาคอุตสาหกรรมนะคะวันนี้ก็คง เราก็ได้มีการ record เพราะฉะนั้นอาจารย์ที่อาจจะเข้าฟังไม่ได้เนี่ยก็คงจะติดตามได้ทางเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะคะอาจารย์ก็ก็เรียนเชิญ ท่านผอ.ช่วย เริ่มดำเนินการเลยหรือหรือว่าอาจารย์ศิริพรจะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเรียนสักสิบนาทีให้ท่านผอรับประทานอาหารไปก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งจริงๆช่วงช่วงแรกของการเอ่อขออนุญาตมาเกริ่นเนี่ยก็ก็ก็เป็นหลายๆสไลด์ก็นำเสนอ ใน Faculty Talk นะคะที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของตั้งแต่เรื่องการตั้งโจทย์วิจัยนะคะการฟอร์มทีมอะไรเนี่ยก็มาหลายทีละก็เลยครั้งนี้ก็คงเป็นอีกอีกอันหนึ่งนะคะงานงานวิจัยร่วมกับภาคเอกชนของคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็เพิ่มขึ้นทั้งในแง่ของบริษัทแล้วก็งบประมาณนะคะในตัวงบประมาณด้วยก็อันนี้ก็เป็น บริษัทหลักๆที่ที่มีงานวิจัยกับเรานะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันมีทั้งโครงการใหญ่โครงการเล็กนะคะมีทั้งที่ อยู่กระทบหลายภาควิชามีผู้ร่วมจากหลายภาควิชานะคะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็น field ทางด้านทางด้านเคมีปิโตรเคมีนะคะแต่ทางด้านของ มุมมองทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไปทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็มีพอสมควรเหมือนกันนะคะ เอ่อเอ่ออันนี้ค่ะตัวตัวตัวของงบวิจัยที่เรียนเรียนว่าเราก็มีตัวเลขที่ขยับ ปีห้าสอง ห้าสามอยู่พอประมาณสักห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ล้านนะแล้วก็ห้าสิบสี่ปีห้าสี่เนี่ยก็ประมาณสักหกสิบเอ็ดล้านนะอันนี้เป็น section ที่เราแบ่งตามเนื้อของ คร่าวๆตามชื่อโครงการวิจัยนะฮะว่าจะอยู่ใน field ไหนก็ก็ก็อย่างที่เรียน จะเป็นปิโตรเลียมปิโตรเคมีซะเยอะหน่อย นะฮะ คราวนี้ในกระบวนการที่เราร่วมมือกับอุตสาหกรรมในการทำวิจัยเนี่ยเอ่อเอ่อรูปแบบส่วนใหญ่ที่ตอนนี้มาเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์เนี่ยไปไปไปคุยมาเรียบร้อยแล้วซึ่งบริษัทอาจจะ approach เองหรืออาจารย์ไปเจอ บริษัทไปมีเพื่อนเก่าศิษย์เก่าพี่เก่าอะไรแนะนำนะคะแล้วก็มักจะมาหาเราเมื่อถึงเวลาที่ที่ก็คือเอาโครงการเข้าคณะนะคะเพราะฉะนั้นตรงโจทย์วิจัยเนี่ยส่วนมากอาจารย์ก็จะไป คุยมาละนะคะแต่ก็มีกรณีของบริษัทที่ที่คณะเป็นผู้ช่วยประสานงานให้นะคะอย่างอย่างตอนนี้ก็มีมีของของไทยออยล์ค่ะที่เราประสานงานให้อยู่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะเนื่องจากว่า เริ่มจากผู้บริหารที่ initiate ตรงส่วนนี้แล้วก็อาจจะต้องช่วยฟอร์มนิดนึงว่าบริษัทก็อาจจะใหม่สำหรับการทำวิจัยอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นประเด็นที่ก่อนที่จะมาถึงในการ ทำเอกสารที่ตกลงทำสัญญาวิจัยหรือว่าทำข้อตกลงเนี่ยก็คงจะเป็นส่วนของอาจารย์ที่ต้องดูทางด้านเทคนิคขอบเขต ผลลัพธ์แล้วก็กรอบเวลาที่สามารถดำเนินการได้หรือไม่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของกรอบเวลาเนี่ยนะคะซึ่งถ้าที่ฉันมีโอกาสที่ได้เจอกับอาจารย์ก็จะมักจะเน้นตรงเรื่องนี้ว่า ก็ก็อาจจะต้องให้อาจารย์ ดูสามประเด็นนี้ให้ชัดเจนว่าสามารถ deliver ได้ในเวลาตามที่ commit ไว้กับเขาเนี่ยซึ่งมันก็จะเป็นชื่อเสียงต่อตัวอาจารย์แล้วก็คณะด้วยนะคะ ส่วน ข้อดีหรือว่า advantage ในส่วนของการทำวิจัยร่วมกับคณะในปัจจุบันเราก็มี เรื่องของการ อะไรฮะประสานงานช่วยเหลือให้บริษัทเนี่ยนำงบวิจัยไปหักค่าใช้จ่ายในการหย่อนภาษีได้สองเท่านะคะซึ่งก็คือมีทั้งโครงการในลักษณะที่เป็น วิจัยอุตสาหกรรมขั้นพื้นฐานแล้วก็เชิงประยุกต์ก็ได้นะคะซึ่งอันนี้ก็คือทางฝ่ายวิจัยซึ่งอันนี้ก็มีคุณจันทพัฒน์เป็นหลักเนี่ยนะคะก็ช่วยดำเนินการในเรื่องนี้เพราะเรารู้ในขั้นตอนอะไรทั้งหมดนี้แล้วนะคะก็จะใช้เวลา ตรงส่วนนี้เนี่ยพร้อมๆกับตอนทำสัญญาหรือว่าจะทำสัญญาไปแล้วค่อยมาค่อยมาทำตรงนี้ก็ได้ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยบริษัทก็จะไปใช้ประโยชน์เมื่อถึงเวลาเสียภาษีประจำปีนะคะ คราวนี้ในในประเด็นในตัวเอกสารหรือข้อตกลงในรูปแบบของสัญญาที่จะต้อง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 โดยมากแล้วเกือบทุกบริษัทนะคะก็จะต้องมาคุยกันก่อนเนี่ย ก็ จะมีประเด็นซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเรียนก็ต้อง พึ่งทางทรัพย์สินทางปัญญานะคะท่านผอ.แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแล้วมันก็จะมีประเด็นหลายๆอย่างที่เราก็ตอบได้ในเบื้องต้นอย่างเช่นเรื่องของโอกาสการจดสิทธิบัตรเนี่ยนะคะความเป็นเจ้าของสิทธิ นะคะมีรูปแบบมี wording ในคำในเชิงกฎหมายอะไรแตกต่างอะไรยังไงหรือว่ามีคึงที่ต้อง สนใจไหมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เรียนก็ ขอความรู้จากทางท่านผอ.แล้วก็ท่านเจ้าหน้าที่ของสถาบันเป็นประจำนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะ ได้มีโอกาสให้ท่านคุยในรายละเอียดนะคะตั้งแต่เรื่องของกระบวนการรูปแบบแล้วก็อาจจะมาในประเด็นของเรื่องเอกสารสัญญานี่นิดหน่อยนะคะก็ ก็เป็นส่วนแค่นี้ค่ะที่ดิฉันจะเกริ่นไว้นะคะเดี๋ยวคงจะขออนุญาตยกเวทีให้ อาจารย์วิษณุนะคะผอ.สถาบันทรัพย์สินทางปัญญา แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ จะนั่งนี่ใช่
ครับเรียนท่านคณบดีครับและท่านอาจารย์ทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้ก็คณะตัวเองฮะเราก็ต้องให้ กลับมาบรรยายเต็มที่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้เป็นการซักถามผมหัวข้อนี้เคยไปพูด ก็ในคณะเองก็หลายครั้งนะคือผมว่าก็ก็หลายครั้งสองครั้งของระดับคณะระดับภาคก็เข้าไปพูดบ้างนะครับ ก็วันนี้โฟกัสสั้นๆเพราะโจทย์มาคือว่าถ้างานวิจัยร่วมกับภาคอุตสาหกรรมเราจะมีการจัดการเรื่องทรัพย์สินปัญญาอย่างไรนะครับผมขอเท้าความไปนิดนึงก่อนว่าถ้างานบทบาทกับมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่แล้วก็โฟกัสของเรื่องการการวิจัยไม่ว่าพื้นฐานวิจัยประยุกต์ก็ตามเนี่ยซึ่งผลลัพธ์มันคือส่วนของ publication เป็นหลักนะครับก็มีการตีพิมพ์เผยแพร่ ความรู้ออกไปทีนี้ถ้าภาคอุตสาหกรรมเองเรามองภาคอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยากจะได้ product ที่มันจับต้องได้ เพื่อไปดูตลาดว่าเอ๊ะจะขายได้ขายไม่ได้ยังไงทีนี้ไอ้ไอ้ความรู้ที่ออกจากเราเนี่ยมันยังไม่เป็น product มันยังไม่เป็นผลิตภัณฑ์มัน intangible มันจับต้องไม่ได้เนี่ยเวลาคุยกับเขาก็อาจจะคุยกันยากหน่อยนะครับทีนี้มันก็เลยมี gap ตรงกลางว่า เอ๊ะไอตัวจากงานวิจัยเราจะพัฒนาเป็นตัวต้นแบบแล้วไป scale up ผลิตได้ปริมาณมากๆเนี่ยตรงเนี้ยมันขาดเจ้าภาพอยู่ มันทำให้งานวิจัยไม่ใช่แค่ของมหาวิทยาลัยไม่ใช่แค่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ของประเทศไทยจริงๆมันของทั่วโลกแหละครับส่วนใหญ่ขึ้นหิ้ง นะแต่โดย nature มันมันธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่ามันมีความเสี่ยงใน gap นี้มาก ถ้าถ้าผมขยายความ gap ตัวนี้จากประสบการณ์ทำมาเนี่ยเราอาจจะดูได้มาเป็นสี่ gap นะครับไอ้ gap ที่หนึ่งจากงานวิจัยเราเนี่ยให้แปลงเป็น prototype เนี่ยซึ่งตรงเนี้ย มันอาจจะไม่ใช้ มันไม่ skill ตรงนั้นไม่อาจจะไม่อยู่ที่เรามาก แล้วอันที่สองคือมันต้องใช้เงินไอ้เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีให้เป็น prototype ซึ่งเนี่ยมันอาจจะ publish ไม่ได้นะเพราะมันไม่ใช่องค์ความรู้ใหม่อะไรเป็นแปลงไอ้ตรง know how ที่เรา finding ค้นวิจัยมาเนี่ยให้แปลงเป็นผลิตภัณฑ์เพราะว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ได้เนี่ยเวลาคุยกับ คนที่เอาไปใช้มันคุยง่ายขึ้นเห็นภาพขึ้นเข้าใจตัวเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับไอ้ตัว gap ที่สองก็คือถึงแม้เราผลิต prototype ได้เนี่ย เราจะผลิตจำนวนเยอะๆได้ไหม นะราคาเป็นยังไงนะครับมันก็จะเกิดคำถามมาเวลาไอ้ที่เราทำสำเร็จในห้องแลบหรือทำ prototype ได้แต่เวลาผลิต scale up ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับความคุ้มค่าความคุ้มทุนไอ้โรงงานที่ต้องตั้งเพิ่มอะไรพวกนี้มันก็มี ทำให้งานหลายๆตัวไม่สู่ไป commercial ไปไป commercial นี่ยาก gap อันที่สามต่อให้เราผลิตของได้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะขายได้ นะครับจะเป็นธุรกิจได้เนี่ยมันต้องมีเรื่องของ marketing เรื่องก็มาเรื่องช่องทางจำหน่ายพวกนี้เกิด startup business เนี่ยมันก็มีความยากลำบากอุปสรรคที่สำคัญอีกอีกด้านหนึ่ง gap ตัวสุดท้ายคือถ้าเราตั้งธุรกิจเล็กๆได้เริ่มขายได้จะขยายมันยังไงให้เป็น ธุรกิจที่มีความยั่งยืนเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนอันนี้ก็เป็นอีก gap หนึ่งมันเชิงของธุรกิจเชิงเรื่องการลงทุนนะครับถ้าเราดู gap ตรงนี้ เรามาทำเข้าใจว่าเอ๊ะ gap แต่ละ gap เนี่ยเราจะต้องการอะไรต้องการสิ่งไหนที่มา fill gap ตรงนี้นะครับไอ้ gap ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องการเงินที่เรียก seed money ที่เปลี่ยน งานวิจัยให้เป็น prototype หรือจะ proof of concept ก็ได้จะเรียกว่าคือพิสูจน์ว่าไอ้ไอ้เทคโนโลยีเราหรือ research งานวิจัยเรามันอาจจะน่าจะมีโอกาสที่ทำสับทำได้จริงนะออกมาเป็น prototype ขึ้นมาซึ่งเราต้องการแหล่งเงินทุนแหล่งเงินทุนนี่มาจากไหนนะครับก็มันเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแหล่งเงินทุนเนี่ยก็เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีเงินของภาครัฐเริ่มมากขึ้นเป็น อันนี้เป็นเงินภาคเอกชนก็ได้เป็นเงินสปอนเซอร์หรือเงินวิจัยร่วม ซึ่งเราก็ต้องไป convince ภาคเอกชน ให้เขาเห็นโอกาสที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จเขาก็อาจจะขอเงินสนับสนุนโดยตรงหรือเป็น ทุนวิจัยขึ้นมา อันที่สองเดี๋ยวนี้ก็มีเงินทุนวิจัยทางภาครัฐหลายแหล่งนะครับเงินเงินเงินทุนพัฒนาวิจัยเพื่อใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์นะครับรวมถึงทุนวิจัยร่วมรัฐเอกชนเป็น matching fund เอกชนออกส่วนหนึ่งรัฐออกส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่า scheme ของสกวเองวชเองนะครับสวกเดี๋ยวนี้มันก็มีทุนลักษณะพวกนี้ บ้างพอสมควรนะครับ นี่ถ้าย้อนกลับมากลับมาเรื่อง gap นั่นคือ gap ที่หนึ่ง seed fund เราต้องพยายามหาซอสอื่น ซึ่งมันก็มีซอสอย่างที่เมื่อกี้เรียนว่าก็ซอสของภาครัฐก็มีอยู่หลายแหล่งอยู่นะครับ ตัวที่สองนี่คือหลังจากที่มีมี prototype เนี่ยจะผลิตได้เนี่ยบางครั้งไอ้ skill เนี่ยไม่อยู่กับเรา มันอยู่ที่โรงงานผู้ผลิตอยู่เป็น production skill มันต้องใช้โรงงานในการผลิตใช้ facility ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันมันมันออกนอกของมหาวิทยาลัยไปละเราก็ต้องหา partner หาพันธมิตร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามเข้าไปหาเพื่อเพื่อทดสอบในระดับผลิตจำนวนมากๆขึ้นให้ได้นะครับอย่างของสายเคมีเอง บางครั้งเราสกัดสารอะไรในห้องแลบได้ปริมาณหนึ่ง แต่เราเราไปใช้ใน industry จริงๆก็ต้องการทดสอบเยอะปริมาณมากๆ เราอาจจะไม่มีที่ผลิต มันก็อาจจะเป็นข้อจำกัดทำให้เราไปพิสูจน์ในในเชิง ภาคสนามหรือเชิงในใช้ในโรงงานก็ยากขึ้นนั้นตรงนี้แล้วก็วิธีการก็คือเราต้องหาทางโรงงานที่มี plant หรือ pilot plant หรืออะไรที่สามารถผลิตในระดับมาช่วยงานเราได้ คือนั่นก็เป็นเรียกเรียกว่าหาพันธมิตรนะฮะคือใน skill ในการผลิตแล้วรวมทั้งถึงการใช้ facility ของเขา เพื่อ เพื่อผลิตในเชิงปริมาณให้ได้มากขึ้นนะครับ ส่วนที่สามส่วนที่สี่มันไม่ค่อยไม่ค่อยเกี่ยวกับเราเท่าไหร่แล้วมันในกรณีที่อันนี้คือส่วนใหญ่ก็จะจบว่าเราก็license เทคโนโลยีไปให้กับบริษัทเอกชนข้างนอก แต่ยกเว้นบางกรณีที่นิสิตเราเนี่ยอยากจะมาตั้งธุรกิจ based on ตัวเทคโนโลยีของเรา หรือตัวอาจารย์เองอยากตั้งธุรกิจเราก็สนับสนุนได้นะมีหน่วยบ่มเพาะธุรกิจ incubation เพื่อเอางาน product เนี่ยให้ไปเกิดเป็นธุรกิจได้ ซึ่งไอ้ mechanism ตรงนี้มหาวิทยาลัยก็รองรับอยู่นะครับ คือสนับสนุนให้เกิดธุรกิจที่มีการใช้เทคโนโลยีของมหาวิทยาลัย นะครับ สุดท้ายเลยคือถ้าเกิดเราธุรกิจเราเราไปได้ ขายได้จะ expand มันก็ต้องไปหาพวกกองทุนร่วมทุนเข้ามา อันนี้ก็ใช้เครือข่ายของเราเข้าเข้าไปไปไปขอได้นะครับ ทีนี้ ย้อนกลับมาดูของของมหาวิทยาลัยบ้างมหาวิทยาลัยมีหน่วยงานไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับ กับภาคอุตสาหกรรมข้างนอก หน้าที่งานวิจัยของเราเราหน้าที่พันธกิจของมหาวิทยาลัยคืองานทำวิจัย แล้วก็ถ่ายทอดงานวิจัยออกไป การถ่ายทอดงานวิจัยเนี่ยเราก็ทำได้หลายทางใช่ไหมครับเรามีการสอนนิสิตเนี่ยก็คือนี่คือการถ่ายทอดรูปแบบหนึ่ง เรา ทำตีพิมพ์ publication การฝึกอบรม การให้คำปรึกษาบริการวิชาการ พวกเหล่านี้ก็เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยี เหมือนกันนะครับเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ออกไป การจดสิทธิบัตรหรือ patenting เนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งในการที่ ถ่ายทอดองค์ความรู้ เพราะว่าสิ่งที่เราจดสิทธิบัตรเราต้องเปิดเผย disclose invention เราออกไป อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งในการเผยแพร่องค์ความรู้สู่สาธารณะ ทีนี้หน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องคือนอกจากตัวคณะเองนะ faculty แล้วก็สถาบันวิจัยต่างๆที่มีแล้ว เรามีศูนย์ศึกษาต่อเนื่องนะครับ เรามี ศูนย์บริการวิชาการซึ่งของคณะเราก็มีนะฮะแล้วก็มีตัวสถาบันทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งผมใช้ตัวย่อว่า ซี ยู ไอ พี ไอ นะครับ ทีนี้ role ที่ผ่านมาของคณะเนี่ยส่วนใหญ่งานวิจัยหรืองานร่วมวิจัยเนี่ยก็จะรับผ่านตัวคณะหรือสถาบันวิจัยทั้งหลายเข้ามา ส่วนสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะมาเกี่ยวในช่วงของการไปใช้เจอประโยชน์เชิงพาณิชย์ ซึ่งขั้นตอนที่เมื่อกี้ผมมันมีที่ผมเรียนอยู่ว่า มันจะมีช่วงของทางการถ่ายทอดเทคโนโลยี ช่วงการพิสูจน์เทคโนโลยี ช่วงของพัฒนาเทคโนโลยี จนถึงถ้างานใช้ได้เราก็เป็น licensing คือการที่เขาจะยินดีจ่ายค่า royalty ให้เราจากการยอดขายหรือจากที่การเขาไปใช้ประโยชน์จากไอเชิงพาณิชย์ใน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 ผลิตภัณฑ์ของเรา หรือในเทคโนโลยีของเรานะครับงั้น role เนี่ยมันก็จะเห็นจะคาบเกี่ยวว่าไอสิ่งเราพูดถึงเนี่ยเป็นสิ่งของอนาคตที่จะเกิดจากตัวงานวิจัยร่วมหรือ contract research เหล่านี้ ถ้าดูในรายละเอียดจริงไอสิ่งสัญญาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในเรื่องของความร่วมมือกับอุตสาหกรรมเนี่ยก็อยู่ในอยู่ในตรงนี้ครับไม่ไม่เกินนี้ที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ย คือเริ่มต้นเลยเนี่ย เวลาเจรจาเราคือสมมติเราไปคุยภาคอุตสาหกรรมไปชักชวนเขา ถ้าเราไม่เปิดเผยเทคโนโลยีเราอย่างนี้ไม่เป็นไรเราแค่คุยว่าที่ที่คำแนะนำผมคือเวลาไปคุยอุตสาหกรรมให้เขาดึงดูดให้เขาสนใจงานเราแล้วก็บอกว่าไอ้งานเรามันสามารถทำอะไรได้บ้างโดยไม่ได้บอกว่าทำอย่างไรนะฮะคือบอกว่าไอ้แอปพลิเคชันของไอ้งานวิจัยเราเป็นอย่างไรดูว่าเขาสนใจไหมอ่าถ้าเขาสนใจมา มาดูรายละเอียดนี่ก่อนดูรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้องsignสัญญาปกปิดความลับ non disclosure agreement หรือเนี่ยหรือเรียกเรียก เอ็น ดี เอ เรียก ซี ดี เอ ก็ได้นะครับอันนี้เพื่อ ไอ้ในความลับที่เราจะเปิดเผยในเรื่องของการเทคโนโลยีของเราเนี่ยนะครับก็ต้องทรายตรงนี้ก่อนเซ็นเซ็นเซ็นสัญญานี้ก่อนก่อนที่จะมีการเปิดเผยในรายละเอียดของการการการประดิษฐ์ของเราหรืองานวิจัยของเรา นะครับอันนี้ก็เป็นขึ้นวิจารณญาณของอาจารย์นะครับว่าเอ๊ะไอ้ที่เรื่องที่เราพูดเนี่ยมันสมควรจะเป็นความลับหรือเปล่าหรือเป็นองค์หรือเป็นความรู้ทั่วไปของสาธารณะเนี่ยอันนี้เราต้องคิดนะครับแบบฟอร์มนี้เดี๋ยวทางสถาบันหรือทางฝ่ายวิจัยก็มีให้ไม่ยากอยู่แล้วครับแบบฟอร์มนี้เราก็จะเซ็นให้ก็ก็เตรียมไว้มันเป็น template อยู่แล้วไม่ยากนะครับก็ทรายโดยทรายทั้งหมดในทรายโดยมหาวิทยาลัยนะครับโดยมีท่านอาจารย์แล้วมีเพราะเพราะมหาวิทยาลัยเป็นนิติบุคคล นะครับ agreement to negotiate license นี่นี่บางเคสเพราะฉะนั้นอาจารย์อาจจะไม่เจอบ่อยอันนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวของสถาบันทรัพย์สินปัญญาแล้วอันนี้งานของอาจารย์นะไม่ค่อยเกี่ยว มันจะมีเรื่องของเอ่อที่วันนี้ที่ที่รับมอบหมายคือเรื่องของสัญญาวิจัยสัญญารับทุนวิจัยและสัญญาร่วมวิจัย สามตัวนี้มีความแตกต่างกัน ต้องระวังเหมือนกันเรื่อง wording เพราะ contract research ถ้าเป็นสัญญาจ้างวิจัยจ้างปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์คือจ้างทำของ คือผู้ว่าจ้างคาดหวังว่า output เนี่ย จะได้ ตามที่เราเขียน มันต้องระมัดระวังเหมือนกันว่า เอ๊ะ คือผมเนี่ยส่วนส่วนใหญ่ผมจะหลีกเลี่ยงให้ใช้คำว่าสัญญารับทุนวิจัย เพราะทุนวิจัยก็หมายความว่า output อาจจะไม่ไปตามไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เพราะมันคืองานวิจัยมันมีความเสี่ยงอยู่ ไม่ใช่จ้างทำของ แม้ตรงนี้ต้อง clarify กับทางทางบริษัทให้ดี เพราะเคยมีกรณีที่มหาวิทยาลัยอื่นเจ้ามหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยเขียน proposal สัญญาจ้างวิจัย แล้ว output ไม่เป็นไปตามนั้น โดนบริษัทฟ้องเรียกเงินคืน เช่น สัญญาจะพัฒนาเครื่องมือในการผลิตของอะไรตัวหนึ่ง แล้วใน proposal ก็บอกว่ากำลังการผลิตตัวนี้ในตัว pilot เนี่ยจะผลิตได้กี่กิโลกรัมต่อชั่วโมงหรือกิโลกรัมต่อวัน เอาเข้าจริงใช้เงินวิจัยไปสามล้านผลิตไม่ได้ คือทำไม่ได้เหมือนที่เขียน proposal บริษัทก็จะก็ฟ้องขอเงินคืน เพราะว่า คาดว่าจะจะจ้างที่ว่าจะทำได้เพราะฉะนั้นต้องต้องระมัดระวังคุยให้เคลียร์ว่า บริษัทความคาดหวังบริษัทเป็นอย่างไรนะครับ แต่ถ้าเป็นสัญญารับทุนวิจัยมันก็หลีกเลี่ยงตรงนี้ได้ คือก็ไม่ต้องไอ output ก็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 ไม่ได้คาดมาก สัญญาวิจัยร่วมนี่ก็สำคัญ หลายๆ บริษัทจะพยายามทำเป็นสัญญาวิจัยร่วมแต่keyword ของสัญญาร่วมวิจัยหรือวิจัยร่วมเนี่ยก็ต้องดูว่า ทางบริษัทที่ contribute เรื่อง know how หรือเปล่า หรือ contribute แค่เงิน ถ้า contribute ที่เงินเนี่ยเราก็จะปัดไปอยู่ sponsor research หรือ contract research คือการร่วมวิจัย key ร่วมวิจัยคือน่าจะเป็นการร่วมองค์ความรู้ด้วยใส่องค์ความรู้บางอย่างของบริษัทเข้ามาด้วย ถึงจะเข้ามาอยู่สัญญาร่วมวิจัยนะครับ นี่ใน process ของมันถ้างานวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องเวลาเขาจะไปดูว่าเทคโนโลยีน่าสนใจเพื่อไป license หรือเปล่า ก็จะมีสัญญาพิสูจน์เทคโนโลยี สัญญาพัฒนาตัวเทคโนโลยี นะครับสัญญา material transfer agreement สัญญา ที่เอาสารเราไปทดสอบอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็มาถึง license agreement คือถ้าก็ดูว่าเทคโนโลยีเขามีโอกาสที่จะไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ก็ทำสัญญา license agreement อันนี้ก็เป็นส่วนที่ทางทางมหาวิทยาลัยร่วมกับทางคณะทางฝ่ายวิจัยนะฮะก็ก็ก็ช่วยกันคุยกันตลอดนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่คุยก็คือคุยตั้งแต่ตอนต้น แต่ตอนต้นเนี่ยเราต้องมองอนาคตด้วย เช่น ถ้าเรา sponsor research หรือ collaborative research เนี่ยถ้าอนาคตมันไองานวิจัยนั้นไป commercial ได้ จะเป็นอย่างไร เงื่อนไขเป็นอย่างไร อันเนี้ยมันก็จะเข้าเป็น option agreement อีกตัวหนึ่ง คือความ option agreement ตรงนี้ก็จะผูกในเขียนในสัญญา ไม่ว่าจะเป็นสัญญาจ้างวิจัย สัญญารับทุนวิจัย หรือสัญญาร่วมวิจัยก็แล้วแต่ อาจจะมีเงื่อนไขบางเงื่อนไข นะเช่นว่าถ้าเขาไปใช้ได้ จะเป็นอย่างไร จะเป็น option ที่จะเจรจาใน การอนุญาตใช้สิทธิ์หรือ license agreement ในอนาคต หรือผูกเงื่อนไขใน license ไปเลย อันนี้ ต้องเจรจาครับ อันนี้ก็ก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ทางสถาบันจะร่วมกับทางคณะเนี่ยก็ช่วยช่วยอาจารย์ในการ เจรจากับบริษัทให้นะครับ อันนี้ก็ ไอ้ organization structure นะฮะตัวสถาบันปัจจุบันก็ขึ้นภายใต้มูลนิธิมูลนิธิเนี่ยเป็นนิติบุคคลแยกจากมหาวิทยาลัยมานะครับมีท่านนายกสภาเป็นประธานแล้วก็ท่านอธิการเป็นรองประธานนะครับเราก็มีบริษัทนวัตกรรมจามจุรีเนี่ยเป็น holding company ถือหุ้นบริษัทลูกๆที่ start up หรือ spin off มามาจาก เทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยอันนี้อันนี้ก็เป็นโครงสร้างอันนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันแต่สถาบันอำนวยความสะดวกอะไรบ้างคือในเรื่องของการจดสิทธิบัตรในเรื่องของการอนุญาตใช้สิทธิ์คือการเจรจากับภาคเอกชนในการที่เอาเทคโนโลยีของจุฬาไปใช้นะครับ แล้วก็มีบ่มเพาะวิสาหกิจกรณีที่อาจารย์อยากจะตั้งบริษัท แต่ตั้งบริษัทต้องใช้เทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยนะฮะอันนั้นคือ key เราก็จะมีฝ่ายสนับสนุนให้คือช่วยอำนวยความสะดวกให้ช่วยให้คำปรึกษาให้ช่วยเรื่องแผนธุรกิจช่วยติดต่อหาแหล่งเงินทุนอะไรว่ามานะครับ งั้นในขั้นตอนที่ทาง ทางสถาบันผมทำก็คือ เวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเวลาอาจารย์มาบอกว่าอาจารย์มีงานวิจัยตัวนี้ เเราก็ดูว่า ไอ้ comparative advantage ไอ้จุดเด่นข้อดีเด่นเมื่อเปรียบเทียบเทคโนโลยีอื่นเนี่ยปัจจุบันเป็นอย่างไรมีไหมเช่นสามารถผลิตได้ถูกขึ้นผลิตได้เร็วขึ้นหรือ มีฟีเจอร์บางอย่างที่ดีกว่าเนี่ยต้องอาจารย์ต้องช่วย identify ได้เพราะอาจารย์เป็นนักวิจัยที่ทำเรื่องนั้นมาต้องหาจุดเด่นให้ออกถ้าหาจุดเด่นไม่ออกเนี่ย เราก็อาจไม่จดสิทธิบัตร ถูกไหมครับการจดสิทธิบัตรถึงแม้จดได้แต่ถ้ามันไม่มีจุดเด่นเลย การจดสิทธิบัตรมีแต่ค่าใช้จ่ายไม่มีไม่มีรายได้ ใช่ไหมครับถ้าถ้าถ้าไม่มีจุดเด่นเราต้องคิดว่าสิทธิบัตรเราน่าจะเอาไปใช้ได้มีประโยชน์นะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องต้องคุยกับอาจารย์อาจารย์เป็นคนให้ข้อมูลที่ดีๆตรงตรงส่วนนี้นะถ้าเราคิดว่ามันมี comparative advantage บางอย่างนะครับแล้วก็มาค่อยมาดูขั้นที่สองว่าจดสิทธิบัตรได้หรือไม่ จดสิทธิบัตรได้หรือไม่ไม่ใช่สาระสำคัญมากนัก เท่ากับว่าเทคโนโลยีไปใช้ได้หรือเปล่า คือหลายๆครั้งที่เราถ่ายทอดเทคโนโลยีไปลายเส้นออกไปเนี่ยมันเป็นไม่ได้เป็นสิทธิบัตรนะเป็นแค่โน้ตฮาว นะคือเว้นอาจารย์เวลาเข้ามาไม่ต้องไปกังวลว่าอันนี้จดได้จดไม่ได้จดได้ถึงมาคุยที่สถาบันไม่จำเป็น คีย์คือว่างานของอาจารย์คิดว่ามันมีประโยชน์อุตสาหกรรมไหม